อันดับต่อมาก็จะได้นำคำกลอนสอนใจแก่ผู้ทำผิดศีลข้อกาเม จะขอกล่าวเล่าเรื่องแปลกแทรกเว็บไทย เพื่อเตือนใจชีวิตคู่อยู่กันสอง ที่ผิดศีลไม่งามตามครรลอง เป็นทำนองกวีศิลป์ถิ่นเว็บธรรม มีชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งรู้จัก เริ่มแรกรักสมัครใจไม่ชอกช้ำ งานน้อยใหญ่ไม่เกี่ยงพร้อมเพรียงทำ ถึงระกำเช่นไรไม่ระอา ร่วมก่อร่างสร้างฐานะพระก็เห็น เหมือนมีเวรกรรมซัดปัดเข้าหา เมื่ออยู่ๆ สามีภรรยาก็ถึงครามีเหตุอาเพศภัย คืนวันหนึ่งภรรยากลับตาขวางมองมาทางสามีที่หลับใหล สามีตื่นมาพบก็ตกใจ พร้อมกับร่ายมนต์เวกเสกวิชา ภรรยาตาแดงด้วยแรงฤทธิ์ก็หน้าก็ดำอำมหิตปรีเข้าหา เสียงที่เปล่งตะคอกที่ออกมาเหมือนหญิงแก่ชรา 5,000 ปี พร้อมกับร่ายมนต์ทวนสวนไปกลับ สามีพับปวดศีรษะผงะหนี เหมือนมีคนบีบขมับจับนาภีด้วยฤทธี สามีร้องก้องครา สามีสวดได้เพียงนิดด้วยจิตตก สั่นงันงกตกใจให้ผวา ฟังเสียงสวดดังก้องของภรรยาเหมือนวิญญาถูกกระชากจากชีวิน สามีร้องดังกล้องก้องเรือนใกล้เพื่อนบ้าน วิ่งสมสารวิญญาณร้ายทำลายสิ้น ขวัญกระเจิงสั่นเทาข้าวไม่กิน เหมือนได้กลิ่นเหม็นเน่าตามเขามา พ่อแม่ลูกถูกจับแยกแรกเบื้องต้น เพราะทุกคนอกสั่นขวัญผวา เนิ่นนานปีสามีภรรยาถูกรักษาแยกคู่อยู่คนเดียว ทราบทีหลังว่าสามีมีเมียน้อย ได้หมั่นคอยเหินห่างเจอทางเลี้ยว ไม่ฟูมฟักรักภรรยามาคนเดียว กลับไปเลี้ยวปันใจให้อีกทาง ฝ่ายเมียหลวงหวงหึงถึงทวงสิทธิ์ ได้ออกฤทธิ์ทำพิธีเรียกผีสาง ไปหาหมอศาสตร์ไสยให้อำพราง ทำเสน่ห์เสริมนางวางเล่ห์กล ฝ่ายเมียน้อยหนอเช่นกันหนอก็ทำไสย เพื่อดึงใจสามีทุกที่หน ให้มาหลงเสน่ห์เล่ห์ของตน ทำเล่ห์มนต์ทะลึ่งดึงสามี จึงเกิดเหตุอาเพศร้ายหมายชีวิต ทำลายจิตฆ่าเข็ญได้เช่นนี้ ขอทุกท่านที่อ่านย้อนกลอนพาทีเป็นกวีอุทาหรณ์เพื่อสอนใจ นี่เรื่องจริงสิ่งที่พบประสบเข้านำมาเล่าย่นย่อพอจำได้ รายละเอียดมีมากหลายหลากใน คราวต่อไปอาจแต่งต่อหากพอมีเวลา สองเมียผัวถูกจับแยกกันอยู่ เพราะทั้งคู่อาการนั้นหนักหลาย ผู้เป็นเมียเสียจริตจิตวุ่นวาย พวกญาติได้นำส่งโรงพยาบาล ส่วนสามีอาการแย่นอนแน่นิ่งเหมือนผีสิงมีกลิ่นเหม็นเข็นจองผลาญ มีกลิ่นเน่าเข้าจมูกแกทุกยาม ทั่วเขตคามเขารู้ทั้งคู่เป็น ลูกทั้งสองญาติเลี้ยงดูทั้งคู่แย่อะไรแน่มาทำซ้ำทุกเข็น ทุกคนงงฉงนยิ่งสิ่งที่เป็น ดูเหมือนเช่นโดนคุณไสยทำไงดี ฝ่ายสามีนี้แย่นอนเห็นแน่ชัด หนาวสะบัดจิตข้องดูหมองสี ตาเหม่อลอยหน้าซีดจิตไม่ดีบอกว่ามีผีตามสิงนั่งนิ่งงัน มีกลิ่นเหม็นติดตามตัวกลัวสุดๆ ไม่ค่อยพูดตาเขียวเสียวสันหลัง มีเสียงแว่วเหมือนเสียงผีที่ได้ฟัง และบางครั้งก็กลัวพระพร้อมระแวง แว่วเสียงผีในหูที่กูเรียก โหยหวนเพรียกสำเนียงเสียงแหบแห้ง แกจิตตกไม่นอนเริ่มอ่อนแรง ริบหรี่แสงแห่งความหวังยังมืดมน นำน้ำมนต์เก้าวัดมาปัดป้อง รดจนนองเนืองพื้นหลายคืนฝน วันเวลาผ่านไปไร้สิ่งดลหาได้ผลใดไม่ทำไงดี แต่สุดท้ายเจอวัดดีที่พึ่งได้ จึงพาไปรักษาหน้าสดสีเริ่มยิ้มได้ ปราศัยรู้ดูเข้าที พระท่านมีวิชายอดจึงปลอดภัย ไสยศาสตร์นั้นรู้สึกยังลึกลับ อย่าไปนับความสำคัญมันไม่เห็น พุทธศาสตร์เงาวับดับภัยเวร ให้ความเย็นแสงผ่องช่วยส่องทาง